ไทยเจริญการช่าง 2023 ล่าสุด สุดท็อปครับผมตัวนี้ โอ้ข้าวหนามากครับผม เสียงเครื่องยนต์ที่ฟังรู้เลยฮะ ฮีโน่ JO84 ครับ เครื่องใหญ่เกียร์ไฟครับผม ช่วงล่าง10 200ปากเกี่ยว 3 เมตร อุ้ม2ตัน 5 ครับ ใช้ปั๊มไดกินเบอร์ 23 ครับผม ปีนี้ก็ พ่อกำนันมาขับเองครับผม ช่วงนี้ก็ขอลางานก่อน <laughs> ฝีมือมากครับผม ถือว่าสมรรถนะดีเยี่ยมเลยครับ ไทยแท้ไทยแท้ พิกัดผมอยู่ตอนนี้อยู่อำเภอคูเมืองครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะครับผม ตอนนี้ข้าวใกล้เต็มอุ้มแล้วฮะ แม่พ่อกำนัน ดันส่งดันส่งเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเลย โอ้ น้ำลมลมครับผม ไทยเจริญสู้ไม่ถอยครับ โอ้ โอ้ โอ้ข้าวหนา ข้าวหนาด้วยลมด้วย ลั่นๆเลยครับผมเสียงเครื่องยนต์ หนักมากครับผม ตอนนี้อัดข้าวได้เกือบ น่าจะ2 ตัน 3แล้ว สับปากใช้ระบบยิงลมครับตัวนี้ โอ้หนักหนัก เรียบร้อย ไปไปไปเอาข้าวไปปล่อย เสียงลั่นทุ่งเลยครับผม ตอนนี้ข้าวงามมากครับผมอำเภอคูเมือง สวัสดีครับสวัสดีครับ
หายนี่มาอย่าง
ไปแล้วพ่อไปแล้ว ขับเองเลยบ่ <laughs> โอ้ ปีนี้ข้าวหนาเนาะ
ข้าวหนา
ข้าวหนามากเลย
ก็ขอ15นี่
ครับ
โอ้ต้นลำต้น
ต้นใหญ่เนาะโอ้ยฟังเสียงเครื่องก็รู้เลยอ่ะมันหนัก
ปีที่แล้วน้ำท่วมหมดเลย
ปีที่แล้วน้ำตอนนี้ท่วมเลย
ท่วมเลย
เกี่ยวไม่ได้เลย
เดี๋ยวได้แต่ไม่ได้เม็ด
อ๋อ
น้ำมันเยอะแล้วก็ข้าวก็ขึ้นมาเป็น
<laughs>
น้ำหมดเลย
เดือนนี้คือไม่ลางานแล้ว ลาแล้ว <laughs> คุณพ่อนี่แกก็ขับรถเกี่ยวเองครับ ขับมาหลายปีขับมาหลายปีเนาะ
10 กว่าปีละ
10 ปีครับผมขับเองครับผมโอ้โห ไปทางไหนต่อครับเนี่ย ไปทางไหนต่อ
เจ้าเนี่ย ไหนลูกคนเจ้านี่มารอแล้วเนี่ยนะ
อ๋อ
ไหนลูกผล ว่ารถขนหายก่อนโอ้ยเห็นมาขายเขา รู้เรียกว่า
ไทยเจริญครับผม ไทยแท้ไทยแท้ปากเข่งครับปากเข่ง ก็ไอตอนนี้ตอนออกมาเท่าไหร่นะ2 ล้านเท่าไหร่
2.5 ล้าน
2.5 ล้านตัวท็อปตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ครับ
แล้วก็รอตัวเล็กไปอีก
ไอตัวเล็กที่เอามาเกี่ยวที่ไหนอ่ะ
ที่เราตรงนี้เช้าเนี่ย
เป็นย้ายไปไหนแล้ว
ย้ายไปแล้ว
ครับ ช่วงนี้ก็รถเกี่ยวไม่ได้จอดแล้วครับผมเริ่มงานแล้ว เรียกว่าเปิดฤดูกาล เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ อันนี้อยู่อำเภออะไรอำเภอเมืองเนาะตำบลอะไร
คูเมือง
อำเภอคูเมืองตำบลอะไรครับผม
ตำบลบ้านแพ
บ้านแพบ้านแพนะครับ ลมหนาวเพิ่งเข้ามาไหมเนี่ย
ลมหนาวมาเช้า
ลมหนาวเข้ามาเมื่อเช้าครับผม
ว่าฝนเลย
ลมเย็น นะ
ว่าฝนมากับหนาว
กลัวฝนมากับหนาวอีกแหละ ฝนมาก็ราคาที่นี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
12 บาท
12 บาทท่วนบ่
ครับ ข้าวสุก
เลย อ๋อ
ข้าวสุก12 บาท
อำเภอผมวันแรก13 บาท
12 บาทถ้าข้าวสวยนะ
ครับ
ข้าวสวยมันมีอะไร
อ๋อ
ประกันโรงเรียน
ไปแล้ว
รถดีเยอะเนี่ย
ฮะ
รถดีเยอะ
คันนั้นนะ อ๋อ
ของนาไปรอแล้ว
ครับ
หลายเจ้า
ครับ
รอรถผมไม่มาเลย
เดี๋ยวเราปล่อยข้าวครับผม จะได้ลงงานต่อครับ รถใหม่ครับรถใหม่ ออกมาปีที่แล้วครับคันนี้ ช่วงล่าง200เลยครับผม48ข้อ ใบแท็ก80ใบตัดต่อ นะปั๊มไดกิน23ส่วนเครื่องก็ฮีโน่ J5 เลยครับเครื่องใหญ่ เอาดับเครื่องรอรถไว้ข้าวมา เดี๋ยวจะได้ลงงานต่อ แบบนี้ก็ไม่ต้องขึ้นเทรลเลอร์เนาะ
ครับไม่ต้องนะ
เดินข้ามเดินข้ามอย่างเดียวเลยครับผมลงตามจุดตามจุดนะครับผมนี่ ทุ่งนี้นะครับทุ่งใหญ่นะครับ มาเอา สุดจัดเลยทีเดียวทีมงาน ซับบุญ
รับบุญภูมิ
ซับบุญพรมนะผมแหม ผมนึกว่าซับบุญพรมนะซับบุญพรมนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด4คันด้วยกันนะครับมีไทยเจริญ2แล้วก็ เทมโก้เกษตรพัฒนา2นะล่าสุดก็เพิ่งออก เกษตรเทมโก้มา S9000 นะใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ก็พ่อกำนันบริหารงานนะครับแล้วก็ให้ลูกชายเสียนิกนะเสียนิกขับ รถเกี่ยว เทมโก้ S9000 ตัวใหม่ คุณพ่อแกก็ขับ ไทยเจริญ ไทยเจริญนี่ก็ใหม่เหมือนกันนะ ใหม่ แรงบ่ครับผมแห้งบ่ แห้งบ่กันเนี่ย
แห้งครับแห้ง
แห้งหลาย <laughs> สั่งได้หรือว่าโอ้
สั่งได้เลย 260เทอร์โบ
260เทอร์โบโอ้ แห้งเหลือขนาด ปากเกลียวนี่ปากเกลียว3 เมตรบ่ครับ
ครับ3 เมตร
3 เมตรนะครับ แบบนี้ก็ ดันสบายเลยนะครับ สุดจัดสุดจัดปลัดบอก เอา ฝากกันไว้ด้วยครับผมทีมงาน ทรัพย์บุญพรหมนะครับผมอยู่ที่ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านใด สนใจติดต่องานอยู่แถวคูเมืองนี่ก็ สามารถโทร ติดต่องานได้ครับผมนะคุณพ่อชื่อกำนันอะไรนะ กำนันหวัน
มาเลิกดี
กำนันหวันเลิกดีครับผมนะ กี่สมัยแล้วนี่
ผู้ใหญ่10แล้วก็เป็นกำนันมา4ไอ้2สมัย
ผู้ใหญ่10 ปี แล้วก็มาเป็นกำนันอีก2 สมัยครับผมนี่คุณพ่อ สุดยอดยกมือให้เลยนะครับผมแล้วก็เก่งด้วยนะครับนี่ ปกติเขาไม่ขับแล้วนะระดับนี้ <laughs> ให้ลูกน้องขับแต่คุณพ่อเอา ก็ ยังมีแรงยังมีแห้งอยู่
มีแห้งอยู่
ครับ
ก็ได้
อายุจักปีแล้วครับผม อายุ
58
58โอ้ ยังหนุ่มเลยครับผม ยังหนุ่มใหม่ไฟแรงเลยครับผม นี่พ่อกำนันนะครับ เอา ขอให้หมานๆ ได้งานเยอะหลายๆ นะครับ ฤดูกาลนี้ก็น่าจะได้หลายพันไร่อยู่นะครับผม เอา ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ